DryLy สูตรเข้มข้น สเปรย์ระงับกลิ่นเหงื่อมือเท้า และรักแร้ ลำตัว เอาไปใจ๊คนละกระปุกกระปุก อ่ะ ฉีดเข้าปากเลย ฉีดเข้าปากเลย มึงมันไล่ลงขี้เลย ฉีดเข้า
ฉีดเข้าปากห่าหยัง เปิ้นว่าฉีดรักแร้ และร่างกาย มาฉีดเข้าปาก
อ่ะ ว่าให้ฉีดเถอะ อ่ะ
มาฉีด
อ่ะ เลยให้
มา อ้า อ้าหยัง มา
เหม็นกลิ่น นี่อู้ซื่อๆ เหม็นกลิ่น เหม็นอับ สูสามคนน่ะ เหม็น นั่งรถมากี้ฮะ ปออย่าฮาก
ได้คิงว่าคิงหอมมา
อ้าว ก็หอมกะ มันก็ น้องสูนี่มันเหม็นตึงขี้ห่า เหม็นตึงน้ำก็บ่อาบอะ สูเขาเนี่ย หัดอาบน้ำอาบท่าพ่องกะ ผ่อกลิ่นตั๋วยังสกังค์ ยังแมงแกงเนี่ย น้ำท่าบ่ฮู้จักอาบ ผมเผ้าบ่ฮู้จักสระ คิงผ่อหาสระนี่กะ ยังผ่อ ปูอะ เออ ก็ต้องอี้กะ
ครับผม
เออ สระเจ๊าแลง เจ๊าแลงเลย ถ้าบ่มีอะ ยาสระผมบอก วิกซองมีอะ หลายห้องนั่นน่ะ เอาวิกซองใส่ก็ตึงได้
คิงยังมาสระ
ใจ๊วิกซองสะอาดหมดจดอะ
วิกซอง แม่เปิ้นเอาล้างห้องส้วม
ก็ถือว่าเป๋นส้วมกะหัวน่ะ
หัวคิงแม่กะเป๋นส้วม
เออ เออ ไป โอ้ เออ มากิ๋นข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวหาของกิ๋นข้าวแล้ว เดี๋ยวให้จัดก๋านหื้อเอาแบบหอมสดๆ นะ อันนี้หยัง
ลาบควาย
ลาบควาย จิม ลาบควาย ไปกิ๋น กิ๋นข้าวก่อนไป
เอาเลย
เดี๋ยวขอจิมกะลาบควาย เอาเลย จิมได้เหรอ
ได้เลย เอาเลย
นี่บ่ปอมักแล้วนะ ลาบควาย ลาบ
จิมเลย
จิมกำ มีปัญหาหรอก ใช้ได้ รสชาติลำ
โอ้ ตอนนั้นได้จิมนะ
ก็ลาบควายของเปิ้น คิงสั่งลาบหมูมา คิงยังมากิ๋นของคิง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ฟังเถอะ
แต่เปิ้นจิมนะ มัน ขนาดจิมนะ ขนาดจิมนะ
จิมผ่อกำ เดี๋ยวก่อน ถ้ามันลำจะสั่งต่อ ฟังเถอะ น้องฟังเถอะ ใจเย็น จิมผ่อ ว่าลำแต๊ก่อ ผ่อลำแต๊ก่อ
ขนาดจิมนั่นมั้งนี่นะ โอ้ อยากกิ๋นเลย
เลียกิ๋นเลย
เออ หมดแน่ เปิ้นสั่งลาบควายมากิ๋น คิงสั่งลาบหมู คิงยังมากิ๋น
ก็จิมกำบ่ได้กะ จิกะ ของกิ๋นได้อีก เอ้ย จิกะ บอกจิมบอกอีก
จิมนะ
จิมนะ หมดแน่
ได้ ได้ เหนือหนมดอก
ได้ ได้
ได้ ได้
จิม
ท่าน
มาละ
ลง
ลง โอ้
จิม
เอาดีใส่แล้วลำเลยนะ ใส่ดีหน่อยเหมาะ ขม ขมลำนี่มันบ่ขมเลย
ก็ คิงกิ๋นปอจะหมดจาน มาขอดี ป้อเหีย
เอาใส่หลวมนะ นี่เดี๋ยวต้อม ไปแรกลูกมันขอดีมาใส่สักหน่อยปะ
ขอดีวะเนาะ
มันจางขมนะ
มันจางขมมา โอ้ หมดละ
ก็มันหมดละ
อย่างไรอะ
แล้วมันใส่ดีอยู่
โอ้ ลำมันหลับ โอ้ เดี๋ยว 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 เนี่ยหยัง
กิ๋นส้มหมก
โอ้ พอ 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 พอมาได้ พอมาได้ เออ นี่ใครหมกแต่เว้ย
หมก
ก็ห้าสั่งมา แล้วคิงกิ๋นของห้าหยัง ไอ้ควาย
จิมผ่อว่าหมกแต๊หมกเล่นส้มแต๊ก่อ ให้อย่าจิมหื้อคิงผ่อเนี่ย
จิม
ขนาดจิมนะ หมกนี่นะ ถ้ากิ๋นจะหมกใดหมู
จิมผ่อบ่ได้หรอกเปื้อน มันไม่มีปัญหาหยัง เข้าใจ๋บ่
ปอปะ แห่สั่งมาแห่บ่ได้หักเลือด กิ๋นแล้วจ๋นหมด
จิม
จิมนะ มาแง่ว ของคิงอะ เต็มหน้าเต็มต๋า คิงยังบ่กิ๋น อันนี้แห่สั่งมา
จิมผ่อ มัน
จิมผ่อบ่หมด เหลือก็ต๋องไง
จิม แล้วให้ไปนั่งแล้วนอก ไปหานั่งตวยสูเนี่ย มันเหม็นกลิ่น เหม็นกลิ่นตั๋ว เหม็นกลิ่นอับ เหม็นขี้ห่า เหม็นแห่กับหมูอะ อู้ซื่อๆ แล้ว สูนั่งได้ ให้ไปนั่งแล้วนอกพุ้น
มีพ่อขายไปเข้าเที่ยวเลยเนี่ย
ไม่ใช่มาจ้าแล้วเบียร์ ฮะ เอาตั๋วแหมบ้านนอกปะ อ่ะ โอ้ ไปแล้ว
โอ้ มันมีไหน
โอ้ ได้ละ อ่ะ มา
เนี่ย เฮ้ย
โอ้ ลากเขาหาเหม็น นั่งตวยสูเขาหาเหม็น
เต๊าต๋ายมาก็มาละเดียด
โอ้ เบ็ด เต๊าต๋ายอะ ตึงบ่มาก็เส
อาบน้ำวันสี่เตี้ยห้าเตี้ย
น้ำหาก็อาบตึงวัน แล้วมาจ่มว่าเหม็น เหม็น เหม็นห่ามันหยัง
อาบน้ำ
อาบน้ำตึงวัน ลูกพี่ห่าหยังละลูกน้อง
อิดก่อนเอ้ย
เตียวมาหิมต๋าย กว่าจะมาถึง
หยัง บ่ต้องมาจ่มนัก
อิด
เหม็นตึงเนื้อตึงตั๋ว นั่งในรถ อิดเหนื่อย ต้องนี่เลย DryLy Spray จบทุกปัญหาทั้งเหงื่อและกลิ่น นี่ ฉีดเข้าปากเลย ว่าคนแล้วก็ปุก ชนแล้วก็ปุก ฉีดเข้าปาก
ฉีดเข้าปากห่าหยัง
เอามานี่ก่อน เอามาเก็บก่อน มา เอามาเก็บ มาเก็บ บ่ใจ๋เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวผมจะไปผ่อ ไปบอกวิธีก๋านใจ๊ คือตวยมา ตวยมา บ่ใจ๋ เหม็นยังแม่งแกงเนี่ย ตอนเนี้ยฮ้องมาลายตั๋วเลย กลิ่นน่ะ เหลือแมงแกง เหลือสะกังก่อนน่ะ สูเขาอะ ต๋ายก่ะ เวลาไปไหนไปตวยแล้วนั่งรถอะ แหม อ๋อ เอาไปใจ๊ DryLy สูตรเข้มข้น สเปรย์ระงับกลิ่นเหงื่อมือเท้า และรักแร้ ลำตัว อ๋อ
ครับ
เอาไปใจ๊คนละกระปุกกระปุก อ๋อ ฉีดเข้าปากเลย ฉีดเข้าปากเลย มึงมันไหลลงขี้เลย ฉีดเข้า
ฉีดเข้าปากห่าหยัง เปิ้นว่าฉีดรักแร้ และร่างกาย มาฉีดเข้าปาก
อ่ะ ว่าให้ฉีดเถอะ อ่ะ
มาฉีด
อ่ะ เลยให้
มา อ่ะ อ่ะหยัง มา
เออ มา อ่ะ มานี่ อ่ะ แล้วก็ฉีด ฉีด มาปล่อย กำเสื้อ กำเสื้อนี่ เนี่ย อ่ะ ยก อันนี้ยังบ่ตันอย่างขนบ่ลุกมาเลย อ้าว โอเคอ่ะ แป๋งหน้าดีโดม เปิ้นฉีดหื้อจะไห้ติ๊กๆ ซึ้งอ่ะ เออ นี่เอาไปใจ๊เหียปอ อ่ะ ใก้กับสูเขาเนี่ย แหมกำนะ ถ้าเหม็นแหมนะ ยังจะไปแอ่วฝางแอ่วเฝิงนะ หื้อป้อยสูเขาเตียวปิ๊ก อย่างเอี้ยเน่อ หื้อบอกเฮ้อ DryLy Spray จบครบทุกปัญหานะครับ สำหรับเรื่องเหงื่อนะครับ เรื่องกลิ่นอับนะครับ ท่านสามารถหาซื้อได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับ ด้านล่างได้เลยครับผม จื๊บ